ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอุบลมากเลยที่มาร่วมทำบุญด้วยกัน แล้วก็มาอวยพรวันเกิดผม ผมก็ปีนี้จะเป็นปีวันเป็นการทำบุญวันเกิดที่อยู่ต่างประเทศครั้งสุดท้ายละ พอวันที่สิบอีกสองวันนี้ก็อีกไม่กี่วันนี้จะกลับบ้านแล้วนะเราจะไปเยี่ยมพี่น้องที่อุบลนะ <laughs> ก็ทีแรกตั้งใจว่าจะกลับเร็วๆนี้พอดีมันเป็นวันหยุดก็เลยต้องเลื่อนวันหน่อย วันนี้น้องอิงคงจะประกาศว่าผมจะกลับวันไหน ก็ไม่กี่วันนี้แหละครับนะ ก็จะได้ไปเยี่ยมกัน ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลที่ยังยึดมั่นชุดสนับสนุนผมและพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ก็หวังว่าคงคราวหน้าเราคงได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้หลังจากผมกลับไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็เราจะเราเศรษฐกิจหลังจากเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลก็คงน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณคุณเกียงสสอุบล แล้วก็อดีตสสทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้และจัดงานให้ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนนะครับก็ตามที่ปรากฏข่าวตามสื่อต่างๆนะครับว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะเดินทางกลับมารับโทษที่เมืองไทยในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ยกรมราชทัณฑ์ยังไม่ได้รับการประสานจากหน่วยงานใดๆนะครับทั้งนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์จะรับตัวคุณทักษิณได้ก็ต่อเมื่อมีหมายศาลมานะครับนั่นหมายความว่าเมื่อคุณทักษิณถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็ตามนะครับก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็นำตัวไปส่งศาลนะครับเมื่อถึงศาลแล้วพิสูจน์ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันกับกับที่ศาลต้องการนะครับศาลก็จะออกหมายให้กับทางกรมราชทัณฑ์นะครับถึงผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อได้หมายศาลแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการที่จะรับตัวคุณทักษิณมาคุมขังตามสถานที่ที่ศาลกำหนดนะครับสำหรับมาตรการในการรับตัวคุณทักษิณเนี่ยก็มีมาตรฐานการปฏิบัติงานของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วในการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่นะครับเริ่มต้นจากการทำประวัตินะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเราก็จะมีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในการที่จะให้การดูแลนะครับก็ต้องขอเรียนว่า เราปฏิบัติกับผู้ต้องขังทุกๆคนนะครับมีมาตรฐานเดียวกันเท่าเทียมกันนะครับถ้าเจ็บป่วยก็ให้การรักษานะครับก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับในส่วนของการเตรียมพร้อมด้านอื่นๆนะครับก็คงเป็นในเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยด้านนอกเรือนจำนะครับเนื่องจากคุณทักษิณเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับก็อาจจะมีทั้งสื่อมวลชนเองนะครับหรือ กลุ่มมวลชนต่างๆนะครับให้ความสนใจแล้วก็เดินทางมาบริเวณด้านหน้าเรือนจำเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้วางแผนนะครับในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้านหน้าไว้นะครับก็ในเบื้องต้นนะครับก็ขอเรียนเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีความชัดเจนและยังไม่ได้รับการประสานจากหน่วยงานใดๆนะครับถ้ามีความคืบหน้าก็จะมาเรียนให้ทราบอีกครั้งต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ภายหลังอุ๊งอิ๊งแพทองธารแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดของพ่ออย่างนายทักษิณชินวัตรหลังอายุครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีพร้อมกับออกมายืนยันด้วยว่าทักษิณเตรียมบินกลับประเทศไทยหลังจากที่เจ้าตัวนั้นจากบ้านเกิดไปนาน สิบเจ็ด ปีซึ่งต่อมานายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนและยังเรียกว่าเป็นอดีตมือขวาที่อยู่กับนายทักษิณมาอย่างยาวนานโดยเจ้าตัวออกมาระบุว่าควรกลับมาจริงๆได้แล้วเพราะก่อนหน้านี้พูดว่าจะกลับไทยมาเกือบ ยี่สิบ ครั้งแต่ไม่เคยทำจริงมองว่าสังคมไทยควรเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าการมานั่งลุ้นว่านายทักษิณจะกลับมาประเทศไทยหรือไม่เมื่อประกาศแล้วก็ต้องกลับมาจริงๆอย่ามาเบี่ยงเบนความสนใจเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมโจมตีรุนแรงบอกว่าหากพูดแล้วกลับคำจะถือว่าล้มละลายความเป็นมนุษย์เตือนว่าอย่าเอาความรู้สึกของประชาชนมาละเลงเล่นส่วนเมื่อถามว่าทำไมไม่เชื่อว่าจะกลับมาจริงๆนายจตุพรก็บอกว่าเขาฟังเรื่องนายทักษิณจะกลับบ้านมานับครั้งไม่ถ้วนนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าทุกครั้งที่พูดว่าจะกลับมาก็จะมีการดีลกันและสุดท้ายนายทักษิณก็ล้มดีลนั้นทิ้งล่าสุดในรายการโหนกระแสที่มีนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนมาเป็นแขกรับเชิญซึ่งการมาครั้งนี้ของนายจตุพรก็แน่นอนว่ามีการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองและรวมไปถึงการจะกลับประเทศไทยของนายทักษิณและที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของรายการนี้เลยก็ว่าได้เมื่อหนุ่มกรรชัยขอถามจตุพรว่าที่ผ่านมาเห็นคุณจตุพรยืนอยู่ข้างคุณทักษิณมายาวนานเกือบ สามสิบ ปีแต่วันนี้ออกมาเป็นนักวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองเท่านั้นซึ่งไม่ขอถามว่ามีเหตุอันใดจึงถอนตัวออกมาแต่อยากจะขอถามคำเดียวเลยว่า ถ้าวันนี้คุณทักษิณกลับมาแล้วโทรหาจตุพรพรหมพันธ์ตู่กลับมาช่วยหน่อยกลับไหมขอถามแค่นี้ซึ่งคำถามนี้ของหนุ่มกรรชัยก็ทำเอาจตุพรถึงกับสตันไปสามวิพร้อมอธิบายหลายอย่างโดยบอกว่าตลอดการทำงานที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งเพื่อนแต่ถึงวันนี้ยอมถอยออกมาแล้วยากที่จะหันหลังกลับยากที่จะหันหลังกลับต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวไม่มีปัญหากับนายกทักษิณมันเป็นความรู้สึกที่ทักษิณทำกับคนอื่น ยี่สิบเก้า ปีมันครึ่งชีวิตแล้วที่อยู่ด้วยกันมา มีทั้งรักทั้งชัง ทั้งขมขื่น ซึ่งจากคำตอบของจตุพรก็ทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับพูดด้วยเสียงจริงจังว่าไม่เคยได้ยินคำพูดนี้ จากที่เคยติดตามคุณจตุพรมา ขณะเดียวกันก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนก็แซวออกมาว่า แต่คุณจตุพรเป็นคนขี้ใจอ่อน งานนี้ก็ทำเอาจตุพรถึงกับหลุดขำออกมาเลยทีเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ